แต่มันเอาขั้นรถพูดเขามา
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทางช่อง YouTube ครับ วันนี้มาเจอเจ้ายักษ์อีกแล้วครับ อยู่กับเจ้ายักษ์เสียวุฒิดั้มซิ่ง โอ้โห โอ้โห เบิดคำสีว่าวครับ งามอีหลี เย้ครเมยายเลียว <laughs> สุดยอดครับ เจ้ายักษ์มาเยือนครับ มาเยือนถึงถิ่นเลยครับ นี่ โอ้เสียวุฒิไม่ลงจากรถเลยนี่ อ้าว ข้างหลังนั้นใครนั่น โอ้ โอ้ วันนี้ม้าขาวมาด้วยครับ โอ้ วันนี้น้องนนท์ก็มาครับนี่ แหม มาทั้งพ่อทั้งลูกเลยครับวันนี้
อ่าพ่อกับลูกมาวิ่งด้วยกันนะครับ
อ่ะ เดี๋ยวไป ชมรถน้องนนท์นะครับ โอ้ มีแต่คันแจมๆเลยครับ
ยูทูบเบอร์มาอยู่ที่อำเภอกระสัง
นี่ เป็นน้องนนท์ครับ เจ้าม้าขาวพระเอกตลอดกาล ไหนเจ้าเฟิร์นนั่น โอ้ นี่ครับ โอ้ งานเยอะครับหนูดูท่อ ท่อจน เป็นตรึบหมดแล้วครับเนี่ย
เป็นไงครับมงคลซาว
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ
เป็น้ไงรถน้องนนท์เป็นไงบ้าง
โอ้หล่อจัดครับ
อยากได้สักคันไหม
หล่อมาก ทำไงจะได้เนาะนี่นะ
<laughs> เดี๋ยวค่อยๆเก็บเงินไป
<laughs> นั่นแหละ ได้แล้วยี่สิบบาทครับ
ดูครับ
<laughs> นี่ครับ
ตาเลย
น้องนนท์ เอ่อ ไม่รู้ว่าวันนี้เอ่อน้องมะนาวมาด้วยไหมนี่ ยังไม่เห็นเลย โอ้ อ๋อ พอดีมาช่วงนี้ตอนพักเที่ยงพอดีครับ ก็เลย มาชมบรรยากาศตอนทีมงานพักเที่ยงครับ นี่ รอครับรอ
เอฟ ซี ของน้องเขาอยู่เหมือนกันครับ
ติดตามตลอดครับผมติดตาม น้องนนท์ตลอด ม้าขาว ก็ หวังว่าจะมีสักวันเป็นของตัวเองครับ
แต่ขนาดนี้นะครับ
<laughs>
เอฟ ซี ยังไม่มาได้มาก
มาดูบรรยากาศตอนพักเที่ยงครับของทีมงาน เสี่ยหนึ่ง สายล่องพี่บูลกับ ทีมงานรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ โอ้ยน้ำมันเยอะแท้ สวัสดีครับ โอ้ นี่ครับ เสียวุฒิ โอ้ย ว่าจะฟังเสียงหอนสักหน่อยสวัสดีครับเสีย
สวัสดีครับ
โอ้ได้กี่เที่ยวแล้วครับวันนี้
สี่
โอ้รถนี่สุดยอดครับ
โอ้ย
ผมว่ารถกลับเจ้าของนี่โอ้ <laughs> เจ้าของนี่โอ้
ช่องช่องอะไรครับเนี่ย
เจ้าของคือ อ๋อมงคลซาวครับ
อ๋อมงคลซาวอ๋อจำได้ละ
สุดยอดครับ
สุดสุดสุดครับ
ได้กี่เที่ยวแล้วครับวันนี้
สี่
โอ้สี่เที่ยว
มัวแต่ซ่อมบางฝุ่น
โอ้ใส่แล้วบ่
ครับ
โอ้โห
มันเป็นอะไรครับพี่วุฒิ
เมื่อวานถอยแล้วก็เหยียบ
อ๋อถอยเหยียบ
ครับผม
<laughs>
สนาม
สงสัยเจ้าที่แรงครับตรงนี้
พี่วุฒินี่ท่อใช้ได้ทุกทุกตัวไหม
ครับออกทุกรูครับ
ออกรูนะครับ สุดจริงพี่วุฒิของเรา
อยู่บ้านไหนกันนะ
อยู่อำเภอกระสังนี่แหละพี่
บ้านอะไรนะ
ผมอยู่กันทรารมบ้านกระน็อบฝั่งนู้นครับ
อ๋อ ทีมงานขุดแถวนั้นเยอะไหม
ก็มีพวกเอ่อปอมลิซ้อนพวก
อ๋อปอมะลิ
เห็นเห็นแถวแถวนี้เห็นเขาบอกผมอยู่พูดบอกว่าพี่ก็เคยมาถ่ายเขาอยู่
ใช่
มีหลายเจ้าอยู่ที่เขาบอกว่าพี่มาถ่ายพวกเขาอยู่ตอนนั้น
ช่วงนี้ไม่ได้ไปถ่ายใครเลย
<laughs> วิ่งวิ่งเจ้ายักษ์อย่างเดียว
อ่าคันนี้นี่จะขับเองเลยบ่ครับนี่
ขับเองก่อนดูสถานการณ์ก่อน
หรือว่า อ๋อครับ
ดูอาการรถก่อน
สุดยอดครับ พระเอกตลอดกาล
นี่ครับสุดหล่อมาแล้วครับ
โอ้นี่สุดหล่อครับ
สวัสดีครับ พระเอกเมืองช้างนะครับ
เสียนนท์ดั้มซิ่ง
ได้เจอตัวจริงแล้วครับ
ไปตัดผมมา
โอ้ได้หลังคาใหม่
เอ๊ะเมื่อวานเห็นไปอยู่กับน้องนุ่นอยู่ดิ <laughs> ใช่ไหม
เอาน้องนนท์ได้กี่เที่ยวแล้วครับวันนี้
สิบแล้ว
โอ้
ดูแล้วนะโอ้ยวิ่งปาก
โอ้ เจ้ายักษ์เพ่มาขาวด้วยนี่
โอ้ยวิ่งปากเบา
โอ้ นี่ครับ
วันนี้ครับ
พ่อกับลูกนี่
มาแล้วครับมาวิ่งดินด้วยกันนะครับ
เอ้า
โอ้หลวงพ่อเอาต้มยำมาให้
หลวงพ่อมาทำอะไรหลวงพ่อ
<laughs> นี่ครับ เจ้าของดิน
เอาไว้นู่นนน
โอ้ยนนท์ โอ้กำลังจะพักกินข้าวกันนะครับ
โอ้สุดยอดครับ อ่ะเดี๋ยวพาชมรอบๆคันรถหน่อย ว่ามีอะไรที่
พ่อมาดูงานด้วยครับ
เดี๋ยวพาดูงานหน่อยครับ โอ้นี่ลุงพ่อมาดูสะ <laughs> ลุงพ่อมาดูผลงานครับ
สุดเลดครับ
โอ้ โอ้มีกรอนด้วยไหม
เสียวุฒิเขาจัดเต็มจริงๆเนาะ อันนี้ไว้ไว้เปิดเวลาใส่ น้ำมัน
อืมน่าจะใช่ครับ
เห็นแกเห็นแกบอกถ้าตอนนั้นถ้าถ้าไม่ตัดตรงนี้มันจะเติมน้ำมันยาก
ใช่ใช่
เวลาเติมแกลลอนแกบอกอยู่
ใช่ โอ้
เป็นไงครับ เอฟ ซี
นี่ครับ
นี้ ได้
โอ้ผมรู้แล้วโม่ก๋วยเตี๋ยวแฟนโม่ก๋วยเตี๋ยวที่บ้านผมหายไปไหนนี่มาอยู่นี่เองเนาะ
ได้พามาชมเจ้ายักษ์ ตัวเป็นๆแล้วครับ
<laughs>
สุดจัดจริงครับ
โอ้
จัด
บางฝุ่นนี่มีเตียดินครับ <laughs>
สมคำร่ำลือครับ ดู จากช่อง ยูทูบ หลายๆช่องแล้ว
อ่ะครับ
วันนี้ได้มา
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ได้มาถ่ายเจ้ายักษ์กับม้าขาวครับก็ช่วงนี้กำลังพักเที่ยงพอดีครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ครับ บายบายสลายจรว สวัสดีจ้า